สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นพร้อมกับโปรโมชั่นลดและแถมนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งโปรโมชั่นของแถมกันก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นของแถมในรอบนี้นะคะ ซื้อสินค้านะครบ 150 บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ซื้อของ 150 นะ ก็จะได้แถมเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องเขาวงกตนะคะ มูลค่า 20 บาทนะคะ แถมไปเลยนะ 1 กล่องนะคะ ตัวนี้วิธีการเล่นนะคะ ก็คือจะมีลูกเหล็กอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่างๆนะคะ เราก็สามารถกำหนดช่องได้นะคะ แล้วก็ให้ลูกเหล็กนะคะ ลงช่องไปประมาณนี้นะ อันนี้เล่นเพลินมากๆนะคะ แล้วก็จะมีที่ห้อยนะคะ สามารถห้อยเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องเขาวงกตที่เป็นของแถมนะคะ สำหรับโปรโมชั่นของแถมเขาวงกตอันนี้นะคะ หมดเขตนะวันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ก็วันนี้ลงคลิปวันเสาร์นะคะ ก็อันนี้ 3 วันเท่านั้นนะคะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการรับโปรโมชั่นนี้นะ เวลาสั่งซื้อนะคะ ให้แจ้งด้วยนะคะ แจ้งว่ารับโปรโมชั่นของแถมกล่องเขาวงกตนะคะ ก็จะได้แถมไปเลยถ้าซื้อครบ 150 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ สำหรับโปรโมชั่นลดราคานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแจ้งตอนรีวิวของแต่ละชิ้นนะคะ ว่าอันไหนนะคะ มีโปรโมชั่นลดราคามาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ID line @yim1431m นะคะสำหรับใครนะที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ทางร้านนะคะ รับชำระเงินทางโอนธนาคารนะคะ แล้วก็ wallet แล้วก็จะมีแบบปลายทางนะคะ ถ้าสั่งกับทางร้านโดยตรงนะคะ แบบปลายทางต้องโอนค่าขนส่งมาก่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากเก็บปลายทางแบบเต็มยอดเลยนะ ก็สามารถสั่งได้ทาง Shopee นะคะ ชื่อ Shopee นะคะ yamro_squishy นะคะ _shop นะ ก็เรานะคะทิ้งลิงก์นะคะร้าน Shopee ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่มาใหม่กันก่อนนะคะ ก็นี้จะเป็นขนมน้ำตาลนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่นะจะเป็นขนมสตรอเบอรี่บอลมาใหม่นะคะ ก็เดิมอันนี้จะเป็นแบบ choc ball ลาวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่บอลนะ ราคาเท่ากันนะคะ 6 บาทนะ น่าลองทานมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบขนมสตรอเบอรี่นะคะซากุระแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 6 บาทค่ะ แบบต่อมานะจะเป็นของเล่นนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกระรอกบีบนะคะ ก็นี้จะมีโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะ จากเดิมราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ อันนี้เหลือ 60 บาทเท่านั้นนะ ก็จะเป็นกระรอกบีบแบบนี้นะคะ ด้านนอกนะจะเป็นต้นไม้นะคะ อันนี้สามารถตั้งโชว์ได้นะคะ แล้วก็เวลาบีบก็จะมีเสียงแบบนี้ด้วยนะคะ บีบมันมากๆนะคะ ราคา 60 บาทจาก 70 บาทนะ สนใจสามารถแคปภาพได้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นสับปะรดบีบนะคะ ด้านในนะจะเป็นแบบลูกเบบี้คริสตัลแบบนี้นะคะ อันนี้บีบมันมากๆนะคะ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคานะคะ จากเดิมนะคะ 60 บาทนะเหลือราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะมีสีตามนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ 50 บาทเท่านั้นนะ เป็นลูกเบบี้คริสตัลด้านในแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ก็ด้านในจะเป็นลูกเบบี้คริสตัลเหมือนกันนะคะ เทียบไซส์ตัวนี้คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบประมาณมือแบบนี้เลยนะ โปรโมชั่นลดราคานะคะ จากชิ้นละ 70 บาทเหลือ 60 บาทนะคะ ลดมา 10 บาทเลยนะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 สีนะคะ เป็นตามนี้เลยนะ สามารถสั่งระบุสีได้นะคะ ราคา 60 จาก 70 ค่ะ อย่างต่อมานะจะเป็นแมวบีบนะคะอันนี้นะจะเหลือเป็นแบบตัวที่มีตำหนินะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นนะ อันนี้จากเดิมราคาชิ้นละ 70-80 บาทนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็น spinner Simple Dimple แบบ 5 ช่องนะคะ อันนี้เวลาหมุนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลากดเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ช่องนะคะ แล้วก็เวลาพลิกไปอีกด้านนะคะ นี่นะราคานะคะชิ้นละ 40 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูลายนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างนะ ถ้าเป็นแบบเงานะคะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ ที่รีวิวไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีแดงแล้วก็จะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนแบบลายนะคะ จะมีเป็นลาย Among Us สีเข้มนะคะ กับสีอ่อน สีอ่อนอันนี้เลยชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น spinner Simple Dimple แบบ 3 ช่องนะคะอันนี้จะมีสีตามนี้เลยนะคะ ถ้าเป็น 3 สีนี้นะคะ ตัวนี้จะนิ่มกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวตัวนี้จะเป็นแบบแข็งนะคะ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะ วิธีการเล่นนะคะ ก็สามารถหมุนเล่นแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถกดเล่นได้นะคะ อีกด้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ ราคานะคะชิ้นละ 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบ pop it นะคะ ราคาพิเศษนะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ลายที่เป็นราคาพิเศษนะคะ ก็จะมีเป็นลายน้องหมีไซส์ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีลายหมีนะคะ มีลายรถแล้วก็จะมีเป็นลายปลานะคะ ราคานะชิ้นละ 39 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 บาทนะ เป็น pop it ราคาพิเศษนะคะ 3 ลายนี้ค่ะกำไล pop it นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ อันนี้นะจะไม่มีช่องรูมาให้นะคะ ถ้าต้องการติดเป็นกำไลเนี่ย จะต้องเจาะตรงนี้เองนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้จะใช้เป็นกำไลนะคะ ก็สามารถปล่อยเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถกดเล่นเป็น pop it ได้จริง ๆ เลยนะ ราคานะคะชิ้นละ 25 บาทนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ลายตามนี้เลยค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็น pop it ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ มีหลายลายนะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูลายนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยค่ะ มีเป็นลายหัวใจอันนี้นะคะ ลายจิ๊กซอว์นะคะนี้จะเป็นสีแบบพิเศษเลยสีสวยมาก แล้วก็จะมีที่คั่นแบบนี้ด้วยนะคะ ลายแปดเหลี่ยมค่ะ ลายสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลายคัพเค้กนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่แล้วก็สีสวยมากก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะซานตาคลอสนะคะ อันนี้นะตรงตัวกดนะคะ ก็จะมีเป็นตัวอักษรแบบนี้ด้วยค่ะ ลายโบนะคะ อันนี้ตรงกลางก็จะมีเป็นปุ่มใหญ่ด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายแอปเปิลด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทเท่ากันทุกแบบค่ะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบ pop it ไซส์ใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละ 130 บาทนะคะ มีเป็นลาย cinnamon นะ อันนี้คือชิ้นใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับไซส์แบบที่วางนะคะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะ 130 ลายแรกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลาย love นะคะ เป็นตัว LOVE แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทียบไซส์นะคะ กับ pop it ปกติ อันนี้จะเป็น pop it ลายหัวใจนะคะ ไซส์ก็จะต่างกันประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนได้ pop it หลายชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ราคา 130 นะ Pop it เครื่องคิดเลขนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเครื่องคิดเลขแบบนี้เหมือนของจริงมากๆนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ 130 นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบ pop it นะคะ ทอยลูกเต๋านะคะ ด้านในนะจะมีลูกเต๋าอยู่ 2 ลูกนะคะ แล้วก็จะมีตำแหน่งทอยให้นะคะ อันนี้นะป๊อปทั้ง 2 ด้านนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะจะมีตำหนินะคะ ก็จะมีช่องหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่ขาดนะนี้จะมีเป็นตำหนิมาจากโรงงานนะคะเลยเป็นราคาพิเศษนะคะ 130 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบ pop it ทอยลูกเต๋านะพวงกุญแจ pop it พร้อมสายห้อยนะคะ ก็เริ่มที่สีแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นสีโทนพาสเทลนะคะ สายห้อยจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ มี 2 ลายนะคะ จะมีเป็นแบบลายคนแล้วก็จะเป็นลายเป็ดอันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นแบบสีแดงนะคะ เป็นโทนสีแดงเหลืองแล้วก็ชมพูนะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ราคา 25 บาทเท่ากันค่ะ มีลายคัพเค้กนะคะที่รีวิวไปนะคะ แล้วก็จะเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะไม้ยูนิคอร์นแล้วก็จะเป็นลายคนนะคะ 25 บาทนะสำหรับสายห้อยนะคะ ก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูคละไปด้วยนะคะ 25 บาทค่ะ Simple Dimple Dinosaur นะคะ ราคา 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็น Simple Dimple แบบการ์ตูนนะคะ ก็เริ่มที่ลายแรกนะคะ จะเป็นลาย Among Us นะคะนี่จะมีทั้งหมด4สีนะคะ ตัวนี้นะสามารถใช้เป็นห้อยพวงกุญแจได้นะคะ ที่ห้อยแบบนี้นะ สวยมากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ตัวกดจะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ ราคา 25 นะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบตัวลายฮีโร่อันนี้นะคะ ก็จะมี 2 ลายนะคะ มีเป็นลายนี้นะคะ สีเขียวแล้วก็จะเป็นลายสีแดงนะคะ ราคานะก็ชิ้นละ 25 บาทเท่ากันนะคะ ต่อมานะคะนี่นะจะเป็น Bing Cube นะคะ ก็เหลือแค่ 2 กล่องนะคะ จะมีเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะ กับสีแดงนะ วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้นะราคากล่องละ 50 บาทนะคะ เหลือ 2 กล่องสุดท้ายนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ Puzzle Ball นะคะ อันนี้ด้านในจะเป็นลูกสีดำนะคะ ราคานะชิ้นละ 75 บาทนะคะจระเข้บีบนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 29 บาทนะคะ ด้านในนะจะเป็นลูกเบบี้คริสตัลแบบนี้นะคะ สวยมากนะ แล้วก็จะออกมาทางปากจระเข้แบบนี้นะคะ อันนี้ตัวจระเข้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะมีทั้งหมด4สีนะคะ มีสีฟ้าที่เพิ่งรีวิวไปนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีแดงแล้วก็จะเป็นสีเขียวด้วยค่ะ 29 บาทนะคะ ทุเรียนบีบนะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะ ก็จะเป็นแบบสีเหลืองนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นของเล่นไก่ดีดนะคะ อันนี้วิธีการเล่นนะด้านล่างนะคะ จะมีช่องแบบนี้อยู่นะคะ เราก็ใส่นะคะนิ้วนะแล้วก็สามารถดีดได้นะคะ ดีดผนังกำแพงได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นกระจกเนี่ยไก่ก็จะไปติดเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆตกลงมานะคะ อันนี้สามารถเล่นแก้เครียดได้นะคะ เล่นเพลินๆได้นะ ราคาต่อชิ้นนะคะ ชิ้นละ 15 บาทนะ กล่องเขาวงกตนะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือจะมีลูกเหล็กด้านในนะคะ แล้วเราก็พยายามทำให้ลงช่องนะคะ นี่ก็จะเล่นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็ลงช่องไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหลายช่องเลยเราสามารถกำหนดช่องได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะจะมีเป็นที่ห้อยนะคะ สามารถห้อยเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ตามที่แจ้งไปต้นคลิปนะ ถ้าซื้อของนะคะในร้านครบ 150 บาทนะคะ ได้แถมฟรีอันนี้ไปเลยนะคะ เป็นกล่องเขาวงกตนะคะ เวลารับโปรโมชั่นอันนี้ให้แจ้งด้วยนะคะ โมนิโมนินะคะอันนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ พวงกุญแจของเล่นนะคะ อันนี้นะเหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบสีทองนะคะ อันนี้สามารถกดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะหมุนแบบจริง ๆ เลยนะคะ 60 บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวของเล่นพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อนะคะ ได้ทางไลน์เลยค่ะ ID line นะคะ @yim1431m นะคะ เป็นไลน์บนนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y squishy ค่ะ แล้วก็จะมี Shopee นะคะสำหรับคนที่อยากสั่งปลายทางแบบเก็บเต็มยอดนะคะ ก็สามารถสั่งปลายทางได้ทาง Shopee เลยนะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วค่ะ สามารถคลิกดูได้เลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ